สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมายามตุ่มนะครับ ตุ่มปลาขาวครับ มันฉลองเบิ่งตุ่มใหม่ครับ นี่ก็เหยื่อ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแยวบ้านทุ่งนำแน่เด้อพี่น้อง กดติดตามนำแน่ เดี๋ยวสิไปยามให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สิหมานหรือบ่หมานบ่ทันฮู้หรอกครับ อยู่ในน้ำครับ นี่ก็สิพยายามก่อนครับ ตุ่มใหม่ครับ นี่แหละตุ่มที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ ปลาหัวแข็งครับ มาแล้ว พยายามเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ เอาแต่ปลาขะแยง ปลาขะแยงมันเข้าดิ เบิ่งหลังต่อไปครับ ตาย ตายไงตายหมด ว่าไหนยังหูตาย เอ้ย เหม็นอู้อู้เลี้ยว ตายหมด ปลาไหนเขาตุ้มตายวะ เขาอยู่ครับ แต่ตายหมดเลยนี่ นี่เหลือพอโตเลยนี่ โอ้ บ่คือ เบิ่งหลังต่อไปอีกครับ ตายคือกันบ่ ปลาสองสามตัวนี่ ย่า แปลกแล้วนี่
ได้บ่ล่ะ
ได้แน่น้อยๆ นี่ มันตุ่มหลังนั่นมันตายหลายโพด ถืกตุ่มในจังตาย นี่ได้แน่อยู่ พี่น้อง พอได้กินได้อยากอยู่ อันนึงก็ถืกแต่ปลาขะแยง บ่เข้า หมานอยู่ นั่นนี่ก็ต้มกินไป ได้พอกินพออยากอยู่ วันนี้ก็ ป๋าก็มาหอดเฮือนแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้ป๋านำแน่เด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ หากินอันใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาของพี่น้องเด้อ ขอลาก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ